มันมันมันสามดาวไปนะเออฮะ ตัวตัวดาบมันให้ เอ ที เค ครับและตัวมันใช้ เอ ที เค เอช พี ในการทำ damage อยู่แล้วฮะเออนั่นแหละ มันก็พอเล่นได้ครับเออ คือมันข้อ ที่คนเขาใช้กันเยอะเหตุผลหลักเลยคือคือมันเป็นของฟรีครับแค่นั้นแหละ คือคือคุณสามารถ craft ได้เฉยแค่นั้นแหละเออ
安らかに。
แต่ถ้าถามว่าดาบอื่นดีกว่าไหมดาบอื่นดีกว่าเยอะครับเออแต่แค่พอมันเป็นของที่แบบว่าฟรีทุกคนหาได้เนี่ยมันก็เลยแบบว่าน่าใส่นะแค่นั้นแหละ
熱々でしょ。
ไม่ใช่
三尺の秋水。
安全距離確認。ズオパーピオ。ねえ、師匠の技を食らいなさい。
剣影よ。
เราไม่ต้องรีบก็ได้ เพราะว่าอุ้ยอุ้ยพื้นไฟ เพราะว่าตัวมันไอ้เงี้ยสวัสดีค่ะคุณวัดสวัสดีคุณไนท์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
安らかに。
สวัสดีคุณไนท์ครับอุ้ยคุณไนท์แวะมาหาช่องผมด้วยขอบคุณมากครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งฮะ
ろくさんゼロはち式ユニットなな号式モジュール。
เป็นเกียรติแก่วงตระกูลผมมาก อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจะตายแล้วเพื่อนอุ้ย อุ้ย หนึ่งงานคุณไนท์
話が通じないなら。
ผมผมขอเวลาเคลียร์กับพวกนี้ไปหนึ่ง
総流水泳。
ขอขอเวลาหนึ่งครับคุณไนท์สวัสดีคุณไนท์นะครับ เฮ้ย เฮ้ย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 
身の程を知りなさい。
บอกว่าอย่าพึ่ง คุณเห็นใจตามไม่หน้าผมด้วย อ่ะคุณคุณจะทำอะไรคุณทำเลยผมแค่ไปเก็บชั้นสาม ผมแค่ไปเก็บชั้นสามไม่ใช่ คุณทำอะไรทำเลยครับ อย่าฆ่าผมตายก็พอ
剣影よ。
อย่าฆ่าผมตายก็พอ จริงๆคือมันเข้ากันอ่าใช่แฟชั่นมันเข้ากันด้วยแหละเออใส่ว่าแฟชั่นเนี่ยอ่านั่นก็ส่วนหนึ่งฮะ ดาบซามูไรก็ต้องเข้ากับพี่โตะปะเออ อันนั้นก็ส่วนหนึ่งฮะ
熱々でしょ。かけっこ。
อุ้ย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  มาขนาดนั้นเลยคุณอุ้ยขนาดนั้นแหละฮะเออ
剣影よ。
สตรีมเมอร์ทุกคนแวะมาช่องผมผมก็ขอบคุณมากแล้วครับ <laughs> รู้ว่าสตรีมเมอร์แต่ละคนน่าจะวุ่นวุ่น
まだまだこれからですよ。
อุ้ยอุ้ยแล้วไม่แอร์ตบผมโดนตีแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยเรียบร้อย ไม่ไม่ต้องสงสัยนะทำไมผมไม่ทำเวลาผมมันสามดาวไปแล้วเออผมไปเก็บห้องสุดท้ายเฉย แค่เวลาไปเก็บห้องสุดท้ายนะแค่นั้นแหละ ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมเล่นช้า
渚の凛、邪魔をするな。影のカラスがあれ狂いなさい。やっはっ。
อืม น้องเออน้องนี่น้องนี่น้องนี่น้อง เฮ้ยเรียบร้อย
ご助力を。
ตื้อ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  โอ้ยพี่พี่พี่อย่าพี่อย่าเล่นผมเยอะ พี่อย่าเล่นผมเยอะผมขอพี่ละ
ご安心を。
ผมขอแค่แค่นี้ได้ไหมพี่
渚の凛。
ขอ อี อาร์ หน่อยครับ อี อาร์ หน่อยนะครับผมมากครับ
やっと。
เอโจอีนะเตโจอีนะ เฮ้ยเฮ้ย บอกว่าอยากบอกบอกว่าขอขอแค่นี้ได้ไหมพี่
騒乱の
ตายไปเดี๋ยวพี่ขอบคุณครับมาครับเพลงเท็ดดีใช่อยากชาเขียวฮะอยากชาเขียวคืออะไรเพลงตีมไม่รู้ นายก็ขอบคุณที่คุณมาจุ่มตลอดฮะดีใจมากอุ้ยเห็นด้วยเหรอเห็นด้วยเหรอผมอุตส่าห์ไปจุ่มเงียบไม่รู้ว่าจะเห็น พี่วัดขอดาบแทงเฮียหน่อยเฮียไม่รักเฮียไม่สนใจ จูพี่ไม่เลยบอก พี่โตทำดีมากพี่ <laughs> พี่โตทำดีแล้วพี่ขอบคุณพี่โตมากครับ ใครถามเออนั่นดิใครถาม Abyss รอบนี้ Abyss รอบนี้ก็มี damage check อยู่นะ ถามมีไหมมันก็มีมีทุก Abyss แล้วแค่เช็คมากเช็คน้อยเฉยเออ แค่เช็คมากเช็คน้อยเฉย ก็ไม่เป็นไรครับคือผมพยายามไปจุ่มสตรีมเมอร์แล้วจะได้แบบว่าเป็นกำลังใจให้น่ะถึงแม้ผมอาจจะไม่ได้ไปพิมพ์แล้วก็ไม่รู้ว่าคุณนายได้มองด้วยนะเออเอาเป็นว่านั่นแหละผมผมไม่จุ่มไว้ตลอดฮะเออ นั่นแหละมีอะไรรอแป๊บรอแป๊บทำไมกัน รอแป๊บทำไมกันพี่ต่ายถึงก็ขำช่องบินแน่ พี่แค่ชมพี่โตเองพี่ไม่ได้ว่าอะไรจูเลยนะพี่แค่ชมพี่โตเองเออ เรียกเพื่อนก่อนเรียกเพื่อนก่อนคือพี่แค่ชมพี่โตเองทำไมทำไมพี่ต้องช่องบินด้วย มาปืนโลกให้เก็บดอกไม้หน่อยเรียกเพื่อนก่อนเดี๋ยวซื้อชาเขียวให้ เฮ้ยใครทำจูปิเตอร์แสบก่อนครับเนี่ยโอ้โห
三尺の秋
นิสัยไม่ดีนะ
みんな
ใครเขาทำให้จูปิเตอร์แสบเขาแบบว่าโมโหร้ายครับเนี่ย
吸引テスト開始。安全距離
ปกติจูปิเตอร์แสบจะเป็นคนดี
確認。理想の風。はあ、グオパー。
総流水泳
เดี๋ยวโซอีนะเดี๋ยวโซอีนะ
せとしはよふん
料理の時間だよ。吸引テスト開始。
神里流
เออ
水
ผม ผมไม่กดติดเสียงหรือว่าจะเก็บพลังงานผมจะเก็บพลังงานไปห้องท้ายใช่
よ
จะเก็บพลังงานไปห้องท้ายนะผมไม่กดติดเสียงหนีนะ
ろくさんゼロはち式ユニット。熱々でしょ。
อันนี้ผมเล่นชิวๆนะผมจะเก็บไอ้นี่เฉย เก็บอันติไปเคลียร์ห้องท้ายน่ะ
よ
安全距離。
ก็ได้ให้สิบนาทีนะ อุ้ยสิบนาที มันจะไม่เร็วไปหน่อยเหรอจู แม่ทุกทีนานกว่านี้ไหมเหรอ เออ เออ ขอบคุณครับ
総流水泳。
พี่ตายเถอะนะ ผมจะไปเก็บห้องสาม พี่ตายเถอะนะ ผมขอพี่ละไหว้ละ ล้มสักทีนะ ล้มสักทีนะ
吸引テスト開始。
ขอสักทีจะ
犬よ。
ลดต้านน้ำแล้วส่งสมุนมังกรให้โอเคนะ นะพี่ อ่ะถ้าถ้าพี่ไม่ไล่ skill อะไร ผมฟันแล้วนะ ผมฟันแล้วนะ โอเค จบ ต้องใช้ดอกไม้ร้อยหกสิบแปดอัน อุ้ย ใช้เยอะแท้ อะไรคือไดโนเสาร์วิ่งชนเพื่อนตัวเองกัน เพราะมันคือไดโนเสาร์ฮะ <laughs> ใช่ฮะ เพราะมันคือไดโนเสาร์ครับ แค่นั้นเลยครับ <laughs> เพราะมันคือไดโนเสาร์ครับ เราอย่าไปหาเหตุผลอะไรกับเกมนี้เลยฮะ
ご安心を。
คิดซะว่าเพราะมันคือไดโนเสาร์ดีกว่าฮะ
しっかり立ってな。おとなし
อุ้ย โดนฟันเกือบตาย
散財の名に海のちぎりよ。やっ、へい、やっ。
渚の凛。
はっ、ご助力を。はっ。
ถอย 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 จะกดอันติ เออ แค่นั้นแหละ
信頼感度。しっかり立ってな。
แค่นั้นแหละ
暗い。
黒き翼よ。深海の加護。やっ。はっ、ご安心を。
เฮ้เรียบร้อย
せい。
ประเด็นคือวิ่งเองตันเอง ไม่ไม่มันมันไม่ตันฮะ ผมผมตีดู ผมตีจุดอ่อนมันฮะ คือคือมันจะมีจุดอ่อนคือดวงตาฮะ ตอนตอนที่มันเรืองแสง เออ ถ้าเราตีโดนโดนโดนจังหวะที่มันวิ่งอ่ะ หรือแบบว่าจังหวะจังหวะที่แบบว่าดวงตามันขึ้นอ่ะ มันจะติด stun ครับ
姿を見せ。
เออ มันไม่ตันเองนะ ผมผมทำให้มันติด stun นะเมื่อกี้นะ
騒乱の憩い。
อืม ตายเถอะพี่ เมื่อไหร่พี่จะตาย โอ้โหแว้นแว้นซะด้วย พี่ตายเถอะ จะเก็บพลังงานไหมครับ
断罪の名。ご助力を。行きましょう。
อุ้ย แดดพลาดแดดพลาด อ่า ไปเก็บไปเก็บไปเก็บห้องสาม มา เอาจริงอะเอาจริงอะมา แต่ขอขอทำเวลาข้างบนเร็วนี้จับเพื่อเข้าไปกับบอลเดี๋ยวเดี๋ยวจะจับทำไมกัน ผ่าน ผ่านได้ผ่านได้
神里
ขอทำเวลาข้างบนกัน
水
ผมต้องห้ามกดคิวตูโค้ด ต้องรอมันเดินมาด้วย
吸引テスト開始。ろくさんゼロ。
ใช่
はい、グオパー。
เออต้องรอมันอย่างนี้ เออทำเรื่องให้มันเท่าๆกัน
吸引テスト開始。
อย่างนี้เออ อย่างเงี้ยโอเค คุยกันได้
熱々でしょ。
総流水泳。
やっ、料理の時間だよ。師匠の
เอ๊ะได้เวลาเพิ่มมาอีก เกือบยี่สิบวิให้เวลาเพิ่มอีกยี่สิบผ่านได้
厄払い、おとなしくしな。
はっ。せいやっ。はっ。姿を見せ、ご助力を。
はあ、はびこれ。邪魔をするな。
海のちぎりよ。ふっ。はっはっはっ。おっやっふっ。そう。
渚の凛。
角のカラスが。
ぜ嫌い。ファッチョ。
はっ。深海の加護。はっ。やっ。ふっ。行きましょう。
しっかり立ってな。
断罪の名に。
เอ๊ะไม่มีปัญหา damage น่าพออยู่แล้วอีกรอบหนึ่ง แต่ต้องเก็บ ulti เอ็ม ซี ก่อน เอ๊ะ เก็บ ulti เอ็ม ซี แล้วไม่มีปัญหา
おとなしくしな。
โอเค อยู่เงี้ย
ご安心を。姿を見せ。
渚の凛。
อันนี้
海のちぎりよ。はっ、行きましょう。
เอ๊ะผ่านจบ
せい、はっ、
ไม่มีปัญหา เอ๊ะยินดีกับก้าวดาวด้วยนะครับยินดีด้วยครับผมผ่านแล้ว <coughs> ก็ยินดีกับก้าวดาวขอบคุณที่ไปทำกันบ้างนะฮะยินดีกับก้าวดาวด้วยนะ โอเค ไปขอบคุณที่บริการนะครับมาครับ
ベニー冒険団。
เฮ้ผมชื่อเป็นการครับคุณ Mayasaki มาครับบีดิก้าทัศน์นะอย่างนี้เลยครับ